สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้มาพบกับการติวเข้มแนะแนวข้อสอบกับกศน.อำเภอเมืองกันนะคะ โดยดิฉันนางสาวสุทธิสาเกาะลอย หรือชื่อเล่นครูจุ๋มค่ะ วันนี้เราจะมาแนะแนวข้อสอบในรายวิชาการเงินเพื่อชีวิต 3 สค 32029 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดคืออัตราเงินออมต่อรายได้ที่เหมาะสมกไก่1ใน2ของรายได้ ขอไข่1ใน3ของรายได้ คอควาย1ใน4ของรายได้ งองู1ใน8ของรายได้ ตอบข้อไหนเอ่ย เฉลยนะคะ คอควายค่ะ1ใน4ของรายได้ เช่น เรามีเงินเดือนเดือนละ 10,000 บาท เราควรจะมีเงินออมเดือนละ 2,500 บาท เป็นต้นค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่ 2 รายจ่ายที่ต้องจ่ายไม่สามารถตัดออกได้เพราะเป็นค่าใช้จ่ายที่สำคัญสำหรับชีวิต ข้อความข้างต้นสอดคล้องกับข้อใด กไก่ รายจ่ายประจำ ขอไข่ รายจ่ายฉุกเฉิน คอควาย รายจ่ายจำเป็น งองู รายจ่ายไม่จำเป็น คิดกันออกไหมเอ่ย เฉลยแล้วนะคะ เฉลยคอควายค่ะ รายจ่ายจำเป็น เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอาหาร เป็นต้นค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่ 3 รายจ่ายที่ไม่มีบทบาทสำคัญต่อชีวิต จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เป็นเพียงแค่ความต้องการ ข้อความข้างต้นสอดคล้องกับข้อใด กไก่ รายจ่ายประจำ ขอไข่ รายจ่ายฉุกเฉิน คอควาย รายจ่ายจำเป็น งองู รายจ่ายไม่จำเป็น เฉลยค่ะ งองูนะคะ รายจ่ายไม่จำเป็น เช่น การจัดงานสังสรรค์บ่อยๆ การซื้อเครื่องประดับที่มีราคาแพงเป็นต้นค่ะ ข้อที่ 4 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับรายจ่ายไม่จำเป็น กไก่ เป็นรายจ่ายที่ทุกคนมีในจำนวนเท่ากัน ขอไข่ เป็นรายจ่ายที่จะต้องจ่ายไม่สามารถตัดออกได้ คอควาย เป็นรายจ่ายสำคัญสำหรับชีวิต เช่น ค่าอาหาร ค่าเช่าบ้าน งองู เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นเพราะความรู้สึกอยากได้ เช่น ค่าซื้อเครื่องสำอาง คิดออกกันไหมเอ่ย เฉลยนะคะ งองูค่ะ เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นเพราะความรู้สึกอยากได้ เช่น ค่าซื้อเครื่องสำอาง เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 5 หนี้ที่เกิดจากการซื้อของใช้ราคาแพงเกินฐานะ คือหนี้ประเภทใด กไก่ หนี้ดี ขอไข่ หนี้เสีย คอควาย หนี้พึงระวัง งองู หนี้บัตรเครดิต เฉลยแล้วนะคะ คอควายค่ะหนี้พึงระวังเพราะเกิดจากกู้เงินเพื่อการบริโภคหรือสร้างความสุขสบายเช่นการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือบ่อยๆข้อที่6ค่ะครึ่งทางแล้วนะคะข้อใดคือความหมายของหนี้ดีกอไก่ หนี้บัตรเครดิตที่มีรายการเพิ่มขึ้นในทุกเดือนขอไข่หนี้สร้างรายได้และสร้างความมั่นคงในอนาคต คอควายหนี้ที่เกิดจากการนำเงินไปใช้ซื้อของที่ไม่จำเป็นหรือฟุ่มเฟือยงองูถูกทุกข้อค่ะ ข้อไหนคะ เฉลยนะคะขอไข่ค่ะหนี้สร้างรายได้และสร้างความมั่นคงในอนาคตเช่น กู้เงินเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยค่ะ ข้อที่7ข้อใดไม่ใช่วิธีการป้องกันปัญหาหนี้ กอไก่ชำระทันทีเมื่อมีเงินก้อน ขอไข่จ่ายเงินให้ตรงเวลาและตามเงื่อนไข คอควายใช้เงินตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งใจขอสินเชื่อจริงๆงองูชำระหนี้เมื่อมีการติดตามทวงถามมากกว่า3ครั้ง ไม่ยากเลยนะคะข้อนี้ เฉลยค่ะงองูสำหรับหนี้เมื่อมีการติดตามทวงถามมากกว่า3ครั้งเพราะจะมีค่าติดตามในการทวงหนี้ในแต่ละครั้งค่ะ ข้อที่8แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ที่ถูกต้องคือข้อใดกอไก่สำรวจภาระหนี้ทั้งหมดขอไข่ยอมรับตนเองว่าเป็นหนี้คอควายจัดลำดับความสำคัญของหนี้ที่ต้องชำระ และงองูถูกทุกข้อค่ะ เฉลยเลยนะคะ งองูค่ะถูกทุกข้อเพราะทั้ง3ข้อเป็นแนวทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องค่ะ ข้อ9ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกกอไก่เงินต้นลดดอกเบี้ยก็จะลด ขอไข่เงินต้นลดดอกเบี้ยก็จะเพิ่ม คอควายเงินต้นและดอกเบี้ยไม่เปลี่ยนแปลงงองูถูกทุกข้อ เฉลยแล้วนะคะ กอไก่ค่ะเงินต้นลดดอกเบี้ยก็จะลดเช่นเราเป็นหนี้จำนวน 10,000 บาทเมื่อเราใช้หนี้ไปแล้ว 5,000 บาทดอกเบี้ยก็จะลดตามไปด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อที่10ค่ะข้อใดเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้ด้วยตนเองอย่างถูกวิธี กอไก่ลดรายได้ขอไข่เพิ่มรายจ่ายคอควายตั้งเป้าหมายหนีหนี้งองูขายสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็นเพื่อนำเงินไปชำระหนี้ เฉลยค่ะงองูค่ะ ขายสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็นเพื่อนำไปชำระหนี้เพราะหนี้สินจะได้หมดไปหรือเป็นหนี้จำนวนน้อยลงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ10ข้อ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะมอบหมายงานนะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 จงบอกความหมายและประโยชน์ของเงิน ข้อ 2 เงินเสมือนหมายถึง ข้อ 3 จงบอกข้อควรระวังเกี่ยวกับเงินเสมือน และข้อ 4 จงยกตัวอย่างภัยทางการเงินที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วมาพบกันในเนื้อหาครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ